ค่ะวันนี้เราเดินทางที่จะไปจังหวัดน่านนะคะ เรียกว่าเป็นภาคเหนืออาจจะทั้งตอนบนด้วยตอนล่างด้วยนะคะ แต่ว่าเราผ่านยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตาก เรามาที่อำเภอสามเงานะคะ ก็มาแวะร้านสะดวกซื้อ เราเห็นนี่ค่ะ กล้วยหอมจากไร่ภักดีอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ เรียกว่าเป็นกล้วยคุณภาพ กล้วยหอม จี ไอ ที่มาส่งขายในร้านสะดวกซื้อในภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็เชื่อมมาทางอำเภอสามเงา แล้วขึ้นไปทาง อ่า อำเภอเถินนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร หรือว่าเป็นโซนของการท่องเที่ยวของจังหวัดตากอยู่ที่อำเภอพบพระนะคะ มาชิมมาซื้อกันได้นะคะ กล้วยหอมที่มีคุณภาพ กล้วยหอมเหนียวนุ่มนะคะ โดยเฉพาะที่สำคัญที่เรียกว่าได้ จี ไอ พิเศษนะคะ เป็นพื้นที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่จังหวัดตากนะคะ ท่านไหนที่มาถ้าได้ยังไม่ได้ไปที่พบพระนะคะ ที่อำเภอพบพระเราเป็นแหล่งปลูกแหล่งผลิตเลยนะคะ ก็มาซื้อตามร้านสะดวกซื้อได้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าติดใจชอบนะคะ ก็ไปที่เอ่อทางด้านอำเภอพบพระเรามีไร่ภักดีนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปเป็นกล้วยอบกรอบนะคะ ที่เรียกว่ากรอบกรอบหอมนะคะ เป็นถุงผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เห็นแพคเกจจิ้งนะคะ ที่น่ารักน่ารักนะคะ เราก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจังหวัดตาก มาท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ เราไม่ใช่มีกล้วยหอมอย่างเดียวนะคะ เรายังมีทั้งในเรื่องของแมคคาเดเมียนะคะ กาแฟอะโวคาโดนะคะ ทุเรียนน้ำแร่จะออกผลผลิตในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็ขอเชิญชวนมาท่องเที่ยวมาชิมสินค้าการเกษตรได้ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ